ประวัติย่าโมนะครับ ท้าวสุรนารี นิยมเรียกว่าย่าโมนะครับ เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ไทยในฐานะวีรสตรี มีส่วนกอบกู้เมืองนครราชสีมา โดยแต่กำเนิด เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2314 เป็นภริยาของพระสุริยเดช วิเศษฤทธิ์ทศทิศวิชัย ปลัดเมืองนครราชสีมานะครับ ท่านได้ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อปีพ.ศ. 2395 รวมอายุได้ 95 ปี คุณงามความดีที่ท่านได้กระทำไว้ต่อประเทศชาติ อันเป็นเกียรติประวัติ สร้างความภาคภูมิใจตราตรึงอยู่ในจิตใจของชาวนครราชสีมาครับผม
ประวัติประตูชุมพล ประตูชุมพลอยู่บริเวณด้านหลังอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญ ที่นักท่องเที่ยวเมื่อได้เดินทางมาเยือนเมืองโคราช หลังจากสักการะกราบไหว้ย่าโมแล้ว ยังเป็นประตูที่มีชื่อเสียงมาก อยู่ติดกับอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ชื่อของประตูมาจากการชุมนุมพลไปออกศึก ปู่ย่าตายายได้ยินตำนานเล่าขานกันว่า หากลอดประตูชุมพลหนึ่งครั้ง จะได้กลับมาเมืองโคราชอีกในเร็วๆนี้ หากลอดเป็นครั้งที่สองจะได้ทำงานหรือมาอยู่ที่เมืองโคราชค่ะ แต่หากลอดครั้งที่สามจะได้คู่ครองเป็นคนโคราช ปัจจุบันประตูชุมพลเป็นประตูเดิมที่ได้รับการบูรณะเพียงประตูเดียว ส่วนประตูที่เหลือได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ตามสภาพแวดล้อม และการจราจร แต่ยังคงกลิ่นอายของความดั้งเดิมไว้ให้ลูกหลานดูต่อไปค่ะ
เครื่องไหว้สักการะสำหรับไหว้แม่ย่าโม ไฮไลท์ของเมืองโคราช คือการไหว้แม่ย่าโม ที่ท่านสามารถเดินทางไปด้วยหัวใจและตัวเปล่าได้เลย เพราะด้านข้างของท่านนั้น มีลานย่าโม มีร้านจำหน่ายเครื่องไหว้สักการะ ดอกไม้ธูปเทียนชุดละ 20 บาทเท่านั้น ซึ่งจะประกอบด้วย ธูปสามดอก เทียนหนึ่งเล่ม ทองคำเปลวหนึ่งแผ่น มาลัยดาวเรืองมือหนึ่งพวง มาลัยดาวเรืองคล้องคอหนึ่งพวง คาถาบูชาย่าโม มากราบไหว้ขอพรจากย่าโม ขอทั้งลูก ขอพรเรื่องการงาน การเงิน ความรัก และชีวิต คาถาบูชาย่าโมนั้นมีสองแบบ แบบที่หนึ่ง แล้วก็แบบที่สอง ของไหว้ย่าโมที่นิยมนำมากราบไหว้ 1. ผลไม้ 2. ดอกไม้ 3. หมากพลู 4. ผ้าแพรเจ็ดสี 5. ทองคำเปลว 6. ธูปเทียน เพลงโคราช เพลงโคราชคือการขับร้องแก้เกี้ยวกันระหว่างหญิงชาย โดยอาศัยปฏิภาณและความสามารถ เพลงโคราชเป็นเพลงพื้นถิ่นของชาวไทยโคราช เป็นเพลงประติพากย์ที่ไม่มีดนตรีประกอบการขับร้อง แต่มีความสนุกสนาน ด้วยภาษาที่คมคาย ประกอบด้วยลีลาการร้องและการรำ ที่กระทบใจชาวโคราชมาแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และเป็นเพลงประจำถิ่นโคราชมานาน และเล่ากันว่าสมัยที่ท้าวสุรนารีมีชีวิตอยู่ ท่านชอบฟังเพลงโคราชมาก
นานแล้วที่เราไม่เจอแล้วเธอจะรู้หรือเปล่า ว่าคิดถึงเธอขนาดไหน เธอจะคิดถึงฉันบ้างไหม ไม่เคยอยากจะน้อยใจแค่เพียงห่วงใยฉันบ้าง ไม่อยากให้เธอลำบากใจ แต่ทนแล้วมันจะไม่ไหว นานแล้วที่เราไม่เจอแล้วเธอจะรู้หรือเปล่า ว่าคิดถึงเธอขนาดไหน เธอจะคิดถึงฉันบ้างไหม ไม่เคยอยากจะน้อยใจแค่เพียงห่วงใยฉันบ้าง ไม่อยากให้เธอลำบากใจ แต่ทนแล้วมันจะไม่ไหว นานแล้วที่เราไม่เจอแล้วเธอจะรู้หรือเปล่า ว่าคิดถึงเธอขนาดไหน เธอจะคิดถึงฉันบ้างไหม ไม่เคยอยากจะน้อยใจแค่เพียง